นี้เราก็มาถึงแถว Singapore Zoo เรียบร้อยนะคะ เรามาถึงตอนเที่ยงพอดี แล้วก็พอดีว่าเด็กหิว ก็เลยพาเด็กมากินก่อน เด็กเล็กเด็กโตนะคะ <laughs> ส่วนจูเองก็ได้สั่งจานนี้มานะคะนางคือ Rojak นะคะ เป็นเหมือนกับเป็น สลัดนะคะนะคะแล้วก็จะมีแบบน้ำยำพิเศษของเขาคือมันจะเป็นผักแล้วก็ผลไม้รวมกันในนี้นะคะ แต่ปกติไม่เคยเห็นที่มีแบบตัว pumpkin seed กับ sunflower seed โรยหน้าแบบนี้นะคะ ดูดีมากอยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า อร่อยหรือไม่นะ ทุกคน เขาก็จะโรยแบบออกแนวแบบโรยถั่วๆนิดนึงนะคะ ซึ่งก็พอโรยถั่วแล้วก็คลุกกับน้ำดำๆมันก็จะดูไม่ออกเลยว่า มันคืออะไร นางคืออะไรที่อยู่ในนี้ อันนี้น่าจะเป็นออกแนวสับปะรด จิ้มถั่วก่อน ไม่ใช่ นี่ปาท่องโก๋ น่าจะเป็นมันแก้ว จืดๆอะของร้านนี้ปกติเคยกินจะแบบ มีโซเดียมเยอะกว่านี้ก็จะเค็มๆหน่อย มาลองดูได้ค่ะ แปลกๆดี interesting อ่ะ